สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนคุ้มไหมมิซาฝืนสุภโชคแต่คว่ำมาเลนอส งานนี้ทำเอาแฟนบอลไทยต้องลุ้นหนักกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อสุภโชคสารชาติแนวรุกคนสำคัญของทีมชาติไทยของเรามีการบาดเจ็บและยังไม่ฟิตเต็มที่ 100% แต่ถูกทางมิซามิเฮโรเปโตวิชฝืนส่งลงสนามในแมตช์สำคัญลง11ตัวจริงในเกมที่คอนเซซัปโปโรเปิดบ้านรับการเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งเป็นแมตช์ชี้ชะตาเข้ารอบศึก YBC ลูวันคัพ 2024 รอบก่อนรองชนะเลิศผลปรากฏว่าคอนซะเก็บชัยชนะอัดโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 3-1 แต่ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บของสุภโชคสารชาติโดนซ้ำเข้าไประหว่างเกมการแข่งขันกระทั่งเจ้าตัวเล่นต่อไม่ไหวถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังของเกมไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าเช็คสุภโชคณตอนนี้หนักมากเพียงไหนนะฮะโอ้ยกูละเงิด น่าสงสารสุภโชคจริงนะครับยังไม่ฟิตเต็มที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็มาเป็นเดอะแบกแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะติดตามต่อไปนะครับว่าจะพักกี่สัปดาห์หรือกี่เดือนกันแน่ ด่วน ส้มหล่นทีมชาติไทยอันดับโลกพุ่งต่ำกว่า Top100 ของโลกครั้งแรกในรอบ 14 ปี ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิเอะถึงแม้จะพลาดโอกาสลงสนามดวลกับทีมชาติรัสเซียท็อป 33 ของโลกเนื่องจากเจอพายุไต้ฝุ่นยางิพัดถล่มเข้าใส่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามอย่างหนักเมื่อวันที่ผ่านมาแต่ทว่าล่าสุดถึงแม้ทีมชาติไทยจะไม่ได้ลงสนามแต่ทว่าอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกพุ่งทะยานขึ้นไปรั้งอันดับที่ 99 ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังสองชาติอย่างนามิเบียและตรินิแดดแอนด์โตเบโกอันดับโลกลวกสมมติในสถานการณ์ปัจจุบันของทัพช้างศึกทีมชาติไทยรั้งอันดับที่ 99 ของโลกคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ 1,218.56 คะแนนโดยอันดับโลกของไทยต่ำกว่าท็อป 100 ของโลกต้องย้อนกลับไปในปี 2010 และนั่นเป็นการสู่อันดับ 99 ของโลกเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีของทีมชาติไทยอีกด้วยซึ่งหากทีมชาติไทยสามารถบุกไปเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติเวียดนามได้ถึงถิ่นมีดินสเตเดียมมีสิทธิ์อันดับโลกไทยจะขยับขึ้นอีกนะฮะ ด่วนจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยประเดิมลงสนามนัดแรกแล้วบนเวทีลีกสเปน จูดเบลประเดิมนัดแรกจูดซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษประเดิมลงสนามในเกมแรกให้กับต้นสังกัดใหม่บนเวทีลีกลาลิกาสเปนในแมตช์ที่คอร์โดบาเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของมาลากาในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ โดยจูดซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 72 ของเกมลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายพร้อมกับโยกไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าก่อนที่ทั้งคู่จะจบลงด้วยผลเสมอไป 0-0 ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ดีหลังจากที่เจ้าตัวย้ายสู่เวทีลีกของสเปนได้ไม่นาน แต่ก็ได้รับโอกาสจากต้นสกัดใหม่ลงสนามในทันทีนะฮะ ด่วนช่องถ่ายทอดสดทัพช้างศึกทีมชาติไทยนิวเจนพบกับทีมชาติเวียดนาม ไทยพบเวียดนาม ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับในวันที่ 10 กันยายน 2 ทุ่มตรง การแข่งขันศึก LP Bank Cup 2024 ตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 10 กันยายนณ สนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม โดยความจุของสนามกว่า 40,000 ที่นั่งตามช่องสื่อทีมชาติไทยนะครับนิวเจนภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิเอะจะพบกับทีมชาติเวียดนามในวันอังคารที่ 10 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรง ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จะมีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกด้วยนะฮะหวังว่าจะไม่เลื่อนนะครับน่าจะได้ลงเล่น มาแต่ใส่เอกพ่อแม่พี่น้อง สมาคมฟุตบอลมาเลเซียนะครับสอได้2นักเตะจากยุโรปร่วมทัพสีเหลือง และจะมีรายงานข่าวว่าทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซียแสดงความสนใจจอร์จ เปลฮิลและอิงกี้โบเบนส์เข้ามาเสริมทัพสีเหลืองซึ่งนักเตะทั้งสองคนนะครับมีเชื้อสายมาเลเซีย ต่อมาทางสมาคมฟุตบอลมาเลเซียได้รับคดีเมื่อจอร์จ เปลฮิลและอิกกี้โฮเบนทั้งคู่สนใจเล่นกับทีมชาติมาเลเซียด้วยเช่นเดียวกันโดยจอร์จ เปลฮิลกองกลางกัปตันทีมเบอร์ลี่ในศึก EFL แชมเปี้ยนชิพที่อังกฤษปัจจุบันอายุ 28 ปีเกิดและเติบโตที่ประเทศอังกฤษแต่มีเชื้อสายมาเลเซียจากฝั่งคุณยายเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอะคาเดมี่กับแมนเชสเตอร์ และรับใช้เบอร์ลี่ตั้งแต่ปี 2020 มาจนถึงปัจจุบันทางด้านอิกกี้โฮเบนในวัย 19 ปีเป็นนักเตะของ PV ไฮโอเว่นเล่นในลีกฮอลแลนด์เคยติดทีมชาติอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ในชุด U15 ปี U16 ปี U18 ปีและ U19 ปีโดยสำหรับทีมชาติมาเลเซียนะครับหากได้จอร์จ บราวฮิลมาร่วมทัพเสือเหลืองจะกลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดในย่านอาเซียนอยู่ที่ 15 ล้านยูโรเลยทีเดียวหรือประมาณ 557 ล้านบาทนะครับ ก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะถ้าย้ายมา เล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียได้สำเร็จนะครับน่ากลัวจริงๆ ด่วนไทยทิเก็ตนะครับเตรียมจำหน่ายบัตรเข้าชมคิงคัพครั้งที่ 50 ในวันที่ 9 กันยายนนี้ ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะฮะเผยรายละเอียดก่อนจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 เตรียมจัดขึ้นที่สนามกีฬาติณสูรานนท์จังหวัดสงขลาในวันศุกร์ที่ 11 และวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม โดยทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็ประกอบไปด้วยทีมชาติไทยอันดับ 101 ของโลกเจ้าภาพทีมชาติซีเรียนะฮะอันดับโลกอยู่ที่ 93 ของโลกทีมชาติทาจิกิสถานอันดับโลกอยู่ที่ 103 ของโลกและทีมชาติฟิลิปปินส์อันดับโลกอยู่ที่ 47 ของโลก โดยสำหรับแฟนๆนะครับที่สนใจสามารถซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์ thaiticketmajor.com และจุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก 11 สาขาได้ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนนี้นับตั้งแต่เวลา 10:00 น.เป็นต้นไปนะครับ โดยราคาบัตรนะครับโซน WA WV WC WD 600 บาทและ Away 600 บาทโซน E 500 บาทโซน N1 N2 N3 300 บาทและโซน S1 S2 S3 ที่ 300 บาทนะครับโดยรายละเอียดบัตร 1 ใบต่อ 1 วันสามารถชมการแข่งขันได้ 2 แมตช์นะจ๊ะ ด่วนเจ้าไม้ยิงประตูช่วยชวาเบนเอาส์บวกบุกชนะทีมคู่แข่ง 2-0 อิชิพลคีรีลมนะฮะหัวหอกดีกรีทีมชาติไทยชุดU23 ปีลงเล่นให้กับชวาเบนเอาส์บวกต้นสกัดในศึกเลกิโอนาวลีกาบาเยิร์นดิวิชั่น 4 เยอรมันนะครับเกมลีกนัดที่ 8 บุกไปชนะไอทรัคแบมเบิร์ก 2-0 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะเกมนี้เจ้าไม้ในวัย 22 ปียิงเพิ่ม 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์โดยประตูที่ยิงได้เป็นการมงทำประตูในนาทีที่ 37 ทำให้ชเวนเอาส์บวกเก็บเพิ่มไปเป็น 12 คะแนนจาก 8 เกมชนะ 4 แพ้ 4 ขึ้นมารั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนส่วนผลงานของอิชิพลคีรีลมในลีกซีซั่นนี้ยิงแล้ว 2 ลูกกับ 1 แอสซิสต์สำหรับโปรแกรมต่อไปนะครับของชวาเบนเอาส์บวกจะเปิดรังพบกับ FC ชวายไฟ 05 ในศึกเลกิโอนาลีกาบาเยิร์นฤดูกาล 2024-25 นัดที่ 9 วันที่ 14 กันยายนนี้นะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเจ้าไม้ นี่คือสุขข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 8 กันยายนนะครับ